สงสัยทำภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับนี่
พระอาจารย์ที่อยู่เป็นเถอะเจ้าค่ะ
เอียง
ไปวัดอื่นก็ว่าวัดอื่นดีเนาะเจ้าค่ะเนาะกลับมาวัดเจ้าของแล้วว่าวัดเจ้าของดีคักว่าซั่นโอ้
<laughs> กลัวคนอื่นจะมาดูในคลิปนะครับนี่ <laughs> พูดจริงตลอดนะครับนี่ จะเฮ็ดอีหยังล่ะนี่
อันนี้เตรียมของมื้ออื่นเจ้าค่ะ
เป็นกะเสียดหยังบาดนี้ที่ตั้งใจไว้ยำยำนะครับนี่หอมนะครับ
เฮ็ดย่ำเจ้าค่ะว่า
สับให้ละเอียดเพื่อให้ทั่วถึงนะครับนี่
เจ้าค่ะ
อันใส่เบิดจักกิโลนี่แต่ละมื้อนี่อันบ่เอาเอาซ้ำมื้อนี้นะจักจักหลายปานใดจังสิพอนี่
เว้าถึงหยังเจ้าค่ะ
นี่ล่ะนี่เฮ็ดยำยำนี่นะ
โอ้มันมันมันหลายอย่างเนาะเจ้าค่ะเนาะคันจังผักก็สิ
สามกิโล
เป็น เป็นกล่องพุ่นล่ะเจ้าค่ะ
โอ้
ห้าหกโล
อันนี้ก็ได้ใส่น้ำอยู่บ่ผักนี่นี่นี่
ใช่เจ้าค่ะเป็นผักที่
เด้อนะครับ
ผักประดับพวกนี้
<laughs> แม่ชีบอกว่าผักประดับนะครับนี่ผักประดับก็มีผักตกแต่งก็มีนะครับ
แม่นเจ้าค่ะอันนี้ก็สิตกแต่งเจ้าค่ะนี่
หมูหมูนี่ใส่หลายบ่ได้หมูบาดนี้
หมูก็สิบ่หลายประมาณสามโลจังซี่ล่ะเจ้าค่ะ
ประมาณสามกิโลนะครับใส่ผักเยอะๆนะครับ
แม่น แม่นเจ้าค่ะ
กระดูกเยอะๆเนื้อน้อยๆนะครับนี่ <laughs> เนื่องจากอยู่ด้วยกันมากนะครับภัตตาหารเพลนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่เด้อรอแต่นำไปถวายพระนะครับนี่เอา <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับนี่นะครับช่วงเพลนี้ก็จะเงียบเหงาเป็นพิเศษนะครับไม่เหมือนตอนเช้านะครับแต่วันนี้มีภัตตาหารเพลนะครับมองด้านหลังนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านแน่นอนนะครับตัวใหญ่ใจถึงนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับเก็บสองร้อยเด้อค่าถ่ายภาพเด้อ
แต่งให้หนูนำเด้อท่าปากแดง
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับแม่ครัวจอมขยันนะครับนี้เก็บคนละห้าร้อยนะครับค่าถ่ายภาพนะครับนี้
มันน้อยไปหรือเปล่าคนละห้าร้อย
น้อยไปบอกคนละห้าร้อยห้าร้อยชาติ
เออถ้ามันสวยนะ
<laughs>
ถ้ามันสวยมันน้อยไปเพราะว่า
นี่นะครับนี่มาแต่บ้านไหนยุ่มแหม
มันพ้นแห้งค่ะ
เอาบ้านพลแพงนี่บ่เดี๋ยวนี้
จ้า
บ้านพลแพงนี้นะครับนี่
ขามร้านยางกอเขา
ใกล้ๆนี่แหละ
ฮะ
ต้องขามร้านยางไอ้หนุ่ม
ข้างๆกันนั่นเตี้ย
ค่ะ
ตรงขามลานยางจ้า
ต้องขามร้านยาง
นะครับ
ที่พ่อมันเสียไป
โอ
ที่พอเสียบางวันที่เก้านะจ้า
้ที่อัน ไม่ได้อยู่แต่เห็นในเฟซนะครับเห็นพระปิยสนถ่ายลงนะครับนี่แผนกส้มตำนี่ต้องคนผอมๆนะครับ
อ๋อใช่ไหมทุกคนบอกว่าเอาสองคน
<laughs>
ส้มตำจะได้อร่อยใช่ไหม
แผนกหอมกระเทียมนี่ต้องอายุระดับนี้นะครับนี่
อันนี้งานหนัก อันนี้งานหนัก
นะครับ
เดี๋ยวแค่ความคิด
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านมองตาปิบๆเลยนะครับเพราะว่าอายุอายุนี้
พระมหามาถ่ายรูปยามใดถ่ายแต่ยามผู้ใหญ่บ้านกินข้าวยามทำงานบ่มาถ่าย
โอ้ย โอ้ยถ้าเจ้าหูจักอยู่จะใส่สุดกันเปื้อนเยอะเจ้า เป็นแม่ครัวอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าเน้นการกินนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทำงานนิดหน่อยนะ
ทำงานทำงานเยอะๆกินนิดหน่อย
ขอโทษขออภัยเอาแต่ความจริงมาพูดเล่นนะครับ เด้อนะครับ มีภัตตาหารเพลนะครับ นะครับ พระนันทชาตินะครับนี่ เจ้าสิไปไสเนี่ย สิไปไสนี่ เอาล้อมาส่งเพิ่น